สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพามาที่
Wellness We Care Center ค่ะ
2 วัน 1 คืนที่อำเภอมวกเหล็กค่ะ
เราจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง เดี๋ยวพาไปชมกันนะคะ
ติดตามมาเลยค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปเรียนรู้การมีสุขภาพดีด้วยตนเองกันค่ะ ช่วงเช้าเป็นการบรรยายเกี่ยวกับงานวิจัยที่ทำให้เรามีสุขภาพดี เรียนรู้การทานอาหารแบบ Plant-based Whole Food และ Low Fat กันค่ะ ชมการสาธิตวิธีการทำอาหารด้วยตนเองในแนวทางพืชเป็นหลัก ไม่มีเนื้อสัตว์ ซึ่งคอนเซปต์ของที่นี่คือ Plant-based Whole Food Low Fat การทานพืชเป็นหลัก ธัญพืชที่ไม่สกัดและขัดสี อาหารเพื่อสุขภาพ อร่อย แถมยังหน้าตาดีอีกด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรม Food Shopping ฝึกการจ่ายตลาดโดยการเลือกซื้ออาหาร จากการอ่านฉลากสินค้า จ่ายตลาดช้อปปิ้งกันแล้วก็มาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพกันค่ะ มีการฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ การทรงตัวและทดสอบความฟิตของร่างกาย ตื่นมาเช้าวันที่ 2 เริ่มต้นด้วยโยคะยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ทำสมาธิกันยามเช้า แล้วต่อกันด้วยการปล่อยวางความคิดความเครียด บรรยายโดยคุณหมอสันใจยอดศิลป์และแนวทางการปฏิบัติการเป็น coaching ให้บุคลากรสาธารณสุขเป็นผู้นำวิถีเพื่อการมีสุขภาพดีอย่างยั่งยืน SaraburiHealthCoach